สวัสดีครับีขอเรียร้อุปกรณ์ีนนีัสวัสดีครับงามอย่างไรมากเรืยนไทยมาวบจรวันนี้เรามารมาลองกิจกรรมเป็นย <Hayır. S 1> with ังไงบ้างครับ ก็วันนี้ก็บอกว่าอบอุ่นมากมีแฟนมาเต็มเลยแล้วก็เราเป็นคนที่ชอบทานอะไรแบบนี้อยู่แล้วด้วยนะครับก็ดีใจครับที่ได้เป็นส่วนหนึ่งนะครับผมของงานที่ใหญ่ของรรดีจุต้อนฮัทพอร์ดรสสุมาล่านะครับคือจะบอกว่าบรรยากาศนะครับทั้งทั้งรถดีทั้งคนเนี่ยพอจนแบบพาจะอยากจะละลายละลายเลยถ้าทำสกิลในการทำอาหารถ้าอู้ให้เป็นกีทเนอร อุ้ยผมว่าผมพัฒนาเยอะมากเลยนะจากแบบทําจนตัวเองเข้าโรงพยาบาลจนทําเป็นแล้วอะ่ะหมายถึงคุณทำแล้วกินไม่ได้เหรอผมเคยเข้าโรงพยาบาลเลยด้วยซ้ำอันนั้นคืออนะันนั้นคือทําเล่นแต่ว่าแต่ว่าผมว่าตอนนี้ผมทําได้ทนอร่อยด้วยถ้าใครถ้าใครติดตามผมจะเคยผมทำอาหารกินจริงจังค่อนข้างบ่อยอแล้วต่ตอนนั้นทเป็นเข้าโรงพยาบาลเพราะว่าทําเมนู ทำเล่นครับเป็นเป็นรายการแล้วเราก็คิดว่าเราอยากทำให้มันสนุกสนุกอะไรอย่างเงี้ยบังเอิญมันไปไปล้างกุ้งที่ดันไม่สะอาดมาแล้วมาสับผักต่ออะไรก็เลยแบบว่าท้องเสียนิดหนอ่อยแล้วเมนูที่อร่อยที่สุดที่เราทำตอนนี้จะต้องขายตอนนี้แหละครับผมว่าน่าจะเป็นข้าวผัดมาล่าครับ <c oughs> คือมันเป็นการผสมผสานจากการทำปอดีผมเขาทาแกงจืดน,นะฮะแต่ตอนนี้ถ้าผมสามารถเอารสีเนี่ยเข้าไปใส่ <c oughs> เอาน้ำเนี่ยตักผัดกับข้าว <c oughs> จ้าทถูกู้งตรงอร่อยอันนี้มีคนชิมหรือว่าเราโชว์วิ่งว่ามันต้องอร่อยจริงๆเราไม่มีคนทำให้ชิมอุยใครทำอ่ะ <c oughs> อันเชฟครับต้จบเลย <c oughs> เดี <c oughs> ๋ยวจบเองแสดงว่าเราเข้าวครัวบ่อยเข้าวครัวบ่อยถ้ามีเวลานะแต่ว่าช่วงนี้ไม่ค่อยมีเวลาแล้วแต่ว่าช่วงก่อนนั่นเนี้ยที่ที่ทฟิตมากๆเลยครับก็จะแบบว่าตื่นเช้ามาทำตุกข้าวตื่นมาหุงข,ข้าวหุงข้าวเสร็จไปเดินเดินเสร็จปุ๊บพอข้าวจะสุกแล้วก็มาทำอาหารแล้วก็กินก่อนออกมาทำงานแต่เดี๋ยวนี้ไม่ไหว ที่แบบนี้ช่วยได้เยอะไหมเพราะเราบอกว่าไม่มีเวลาเนาะแต่ถ้าเราอยากกินก็ฉีกสอแล้วเออผมว่ามันช่วยได้เยอะอันนี้คืออย่างผมเองอะ่ะเราเราเป็นคนทำอาหารใช่ไหมครับในการจะเตรียมอะไรสักอย่างเครื่องมันเยอะมากโดยเฉพาะหม่าล่าเนี่ยหม่าล่าเนี่ยมันเป็นอาหารที่เป็นอาหารของจีนเนาะที่การมันเป็นสูตรของเสียชวนด้วยถ้าเราทำอะ่ะเราเตรียมอะไรบางอย่างก็ไม่เหมือนหรอกแต่ว่าทางรถดีอะ่ะคืเตรียมเอาไว้ให้แล้วคือใส่ไป2ต้นหรือหม้อนหนึ่คืออร่อยแบบเขาเรียกว่าอร่อยฟินเหมือนกินที่ร้านแต่ว่าก็ยังเอาอยู่ ใส่ไปสองเลยครับนี่เป็นสูตรของแผงนี้ฮะใช่ไหมครับใช่การยืนแล้วฝากถุงแฟนก็เดียวเอาอยู่สองก้อนก็เข้ากินอุ๊ยสองก้อนเลยครับสองก้อนนี่คือแบบว่าได้หมิงหม้อใหญ่ๆเลยนะครับก็กินด้วยกันได้หลายคนเลยนะครับผมแล้วก็ราคาเนี่ยจับต้องได้กินอร่อยจริงที่ร้านกินกับคนที่ครอบครัวกินแบบคนที่บ้านเมื่อกี้เห็นเล่นเกินแบบแฟนเยอนเองนะครับ ก็สนุกครับเราแฟนไม่ได้ตอบกับพวกเราเลยเพราะว่าผมมาชิงตอบไปก่อนแล้วแต่ผมเชื่อว่าแฟนน่าจะเขาน่าจะตอบตรงใจใจตรงผมได้นะคือถ้าเขาตอบของเขาอ่ะเขาก็น่าจะเขาก็น่าจะตอบตรงบ้างไม่ตรงบ้างแต่ว่าเกมแบบนี้คือเราเล่นกันบ่อยผมว่าเขาน่าจะพอเดาออกอ่ะเขารู้ทางเราแล้วเหรอผมว่ารู้นะทุกอย่างให้เนทุกอย่างเลยแล้วเป็นขับในชิวิตผมกอนเลยมันทำให้เราครั้งหน้าเราต้องเปลี่ยนเลยว่าทำยังไงก็ได้ไม่รู้ทางผมเริ่มแล้วผมเริ่มชอบอย่างอื่นแล้ว เปลี่ยนเริ่มเริ่มเปลี่ยนไปอย่างอื่นแล้วผู้เขาทะทเลผมจะเริ่มตอบเป็นอย่างอื่นแล้วถนนอะไรเงี้ยครับใช่ได้เหรอเปลี่ยนเวลเริ่มเกณเขาเริ่มรู้ทันพวกเราแล้วเขาพูดมีมันซ้ำเหรอใช่แปลว่ามีหน้าเจอใหม่แน่นอน บีมเหรอฮะเออมีใหม่ๆผมก็ไม่รู้มันเกิดขึ้นมาได้ไงเหมือนกันครับอันนี้ต้องชื่นชมแฟนคลับมากกว่าเออจริงๆเถื่อนนเวลาเราเล่นอะไรไปเราชอบเราจับไปเป็นมีมอันนี้ฝนตกแล้วไหนจับหน้าได้จับหน้าได้ากันเองเราไปกันเองเพราะว่ากินหมาล่ามาแล้วมันหลอนใช่วันนี้ค่อนข้างเข้าตีมอันนี้จริงๆไม่ใช่เงื่อนแต่เป็นเฟคเขาก็เปลี่ยนอะไรปล่อยหยุดเป็นเวลาเวลาสาระเรามีหมาล่าตลอดในโลกเออเป็นไงบ้างเวลาพอมันเป็นมีมออะไรย่างเงี้ยเราชอบหน้าหรอมาตอนที่เขาแค่เป็นมีม คือจริงๆผมว่ามันตลกแล้วมันก็น่ารักดีผมก็เขิอๆอะไรผมรู้สึกว่าถ้ามันผ่านหน้าทำลายใครแล้วทําให้เป็นแบบเป็นเป็นความสุขของเขาในในวันวันหนึ่งครับผรู้สึกว่ามันมันก็ดีนะถ้าเราไปป็นความสุขเขาเลยก็อย่างมันมุมมันอาจจะแบบว่าเราอาจจะไม่ชอบก็ได้มีนะไม่มีผมชิวผมเป็นคนตลกอยู่แล้วคืออันนี้มีคนสอนมาว่าแบบคนตลกมันได้แฟนหน้าตาดีอ่า ผมเลยออกแนวไปตลกมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วอันนี้ป้าป้าสอนมาครับอันนี้มันได้ผลแล้วก็ตลกเรื่อยๆมาตั้งแต่ป้าสอนมาเนี่ยผมรู้สึกว่าผมรู้สึกว่ามีความสุขแล้วกันคล้วเขาก็มีความสุขเอ๊ะทำไมตัดจบไปที่แล้วลูกเดี๋ยวเดี๋ยวขอเดี๋ยวขอต้องแน่นาคตต้องดูว่าประสบผลสำเร็จหรือเปล่าจริงๆมีมีผมกเราก็เห็นในในแอปพลิเคชันหนึ่งเออมันมีเห็นลูกดาวลูกดาวอนี่ย เป็นพระเหรอครับเออใส่กรงใส่กรอบเอารูปเราเอออ๋อเลี่ยมทองมีครับมีหลายอันเลยครับเอาไปตัดหน้าไปเป็นเด็กอย่างเงี้ยครับทั้งนั้นที่แบบว่าหน้าเราแต่งเม็อัพเต็มขนาดนั้นแล้วก็แต่ว่าเอาเราไปเลี่ยมทองยิ้มกรอบเนี่ยผมรู้สึกว่าถ้าถ้ามันทําให้เขาแบบมีความสุขกายสบายใจก็ยินดีด้วยอยากดูว่ามันจะตกผลในการสนุใส่แล้วมันจะได้อะไรผมก็ไม่รู้นะผมรู้สึกว่าผมเป็นคนไม่มีดวงไม่มีโชคสักเท่าไหร่คือถ้าใส่เข้าไปเนี่ยแล้วพี่รู้่เนี่ย ขมาลก่อน,น้มมาขอค,ครับอ่ออ <laughs> ือผมก็ไม่รู้ว่าว่าแฝลแผนงวยทำไมแต่มันอาจจะเป็นในเรื่องของอความพยายามครับถ้าอ,อย่างน้้ยวันนี้คุณสอบไปได้หน้าผมจะเตือนคุณว่าถ้าคุณมั่วเนี่ยคุณสอบไปได้แน่นอนคุณตาคุณหงูเรามีอะไรบ้างร <laughs> ุ่นเราเนี่ยดวงไม่มีครับเ <laughs> พิ่งวินาทีนี้เอาแล้วกันพุณาคุณเราจ้าคุณหงอง ันีก็จะเปิดเช้ามันมีรุ่นเงินรุ่นซิเบอร์รุ่นโกลมีไหมอันนี้เดี๋ยวคิดว่าในอนาคตจะทําออกมาขายเหมือนกันแต่ว่าตอนนี้มีน้ําหอมครับมีทรงราที่มันจะเปิดตัวแล้วทีิงๆต้องบอกเปิดตัวแล้วกำลังจะปล่อยให้ทุกคนได้ซื้อกันภายในเรือนอ๋ออและสับคุณน้ำหอมยีงไงฉีกปุ๊บมันเป็นมันเป็นกลิ่นน้ําหอมที่มันจะทาให้ทุกคนได้รู้ว่าเขามันคือเมซงราคือบ้านของเรามันคือเวลาที่มันได้มาสเปนด้วยกันมันคือกลิ่นที่ทําให้รู้สึกว่านี่แหละกลิ่นของ our e m e d d e ก็เป็น ที่ผมทำกับเอาัวทุกาใช่เป็นบรรยากาศที่แบบว่าเราจะอยู่กันอะไรเหมือนทรให้เราขุดตัวจิมัน้หอมไมนเหมือนกันจริงๆแล้วผมก็คุยกับน,น้องแหละว่าเอ้ยจริงๆ <c oughs> เราอยากทําอะไรชิ้นสักอันหนึ่งขึ้นมาเป็นของทวกเราเองสองคนลเลยซึ่งมันก็คงไม่ได้มีแค่อย่างเดียวก็แน่นะเก็จะมีะต่อๆไปเรื่อยๆแต่ว่าก็ขอแบบพัฒนาไปก่อนตอนนี้ตอนนี้มันเป็นน้ำหอม้วต่อไปก็คงมีอะไรที่มันแบบง่ายๆที่ผมสึกว่าตัวเราเองใช้ในทุกๆวัน ถ้าสมมติว่าเราเรามีสิ่งบางอย่างที่เราใช้เองในทุกวันได้แล้วเรารู้สึกว่าเราทำกินเองได้แล้วแล้วมันดีอ่ะเราอายดีมาอย่างดีอ่ะเราก็อยากจะทำให้ทุกคนได้กินด้วยก็ที่จริงมันตกลงกันยังไงเพราะว่า,า,าต่างคนต่างก็คนละอย่างก็งอชอบเหมอือนกันก็ทำสองอย่างเลยครับทำสองกินเลยอ่ะทำสองกินครับคนละกินใช่ครับอเวอกับมินิอ่อ๋ออ๋อคือการตลาดไงก็ต้องเริ่มต oh ั้งแต่ดีกว่าใช่โอ้ยขายสองคนก็จะเราก็จะได้มาจิ้มมากขึ้นไง เดี๋ยวเพข่งจะใส่ผลเป็นใจตลาดอีคือวางแผนเลยเรียบร้อยอยู่แล้วเพราะว่าเราเป็นสิ่งศักดิ์กับการเงินนะแล้วก็ช่วยๆกันราคาจับต้องได้แน่นอนผมว่าจับต้องได้ตอบแบบมั่นใจจับต้องได้ครับไม่ได้ก็ต้องได้ครับจะได้เห็นกันเร็วๆนี้ไหมสปอยไหน่อยจะเป็นเมื่อไรใกล้ๆแล้วครับในในแพลนก็ใกล้ๆแล้วครับผมภายในปีนี้ก็จะได้เห็นแน่นอน ปีหน้าได้มีน้ำหอมเราเป็นเหมือวเคยใช่ไหเรื่องแ่นีีที่เราจะเป็นทีมงานได้เขามันมันได้ค่าตัวเยอะม้ยจากการเป็นทีมงานอไรอางเี้ยค่าตัวไม่น่าหลอกผมว่ามันมันเอาเอาพูดจริงๆนะมันมันคือเราในงานแฟนมีแต่มันไม่สามารถจะแบบบินไปได้เยอะขนาดนั้นอะไรเงี้ยแล้วเรารู้สึกว่าวันหนึ่งเราอยู่ววางๆ่าเราจะนอนอยู่เฉยๆอะไรก็อยากเราก็อยากแบบต่างคนต่าง่างคนก็อยากต่างไปเจอไปไปดูบรรยากาศอะไรเนี้ยเพราะว่ามันก็มีส่วนในส่วนที่เราสามารถช่วยได้อะไรเงี้ยครับในวันที่เราไม่ทํางานเราก็คือคนคนหนึ่งอ่ะ เป็นเป็นหนึ่งในหนึ่งในครอบครัวงทีมนี้อะไรเงี้ยครับก็ไปช่วยดูตรงนั้นตรงนี้บ้างอะไรช่วยได้ก็ช่วยไม่เหลือบกว่อแล้วอบแส่ป้ายจะทำนั้นเราต้องทําอะไรบ้างหน้าที่เราก็จริงๆก็ก็มีอนี้ออกไปเห็นข้างบนแล้วแต่ว่าข้างหลังก็มีแบบไปช่วยพัดของเอาของกลับไปที่โรงแรมอะไรเงี้ยครับระหว่างที่เพราะว่ามันก็จะต้องมีเบฟิตระหว่างนั้นก็จะหลายชั่วโมงแล้วก็เตลี่ยของกลับไปก่อนมจะได้แบบกลับไปได้ไม่ลุ่ายเก็ของเสร็จก็ไปแกะของแล้วก็แพ็คใส่กระเป๋า นี้เป็นครั้งแรกเลยมหนหรือว่าทำมาหลายครั้งแล้วจริงๆอ่ะมันอันนี้เป็นครั้งแรกที่แยกกันทำเพราะปกติเราจะทำงานคู่กันตลอดแต่ว่าครั้งนี้ตางคนตับว่างไงครับก็เดินเลยรับนะครับแล้วเป็นไงบ้างพอเราเห็นหลังเวทีและเห็นน้องก็อยู่หน้าเวทีเรามองจากข้างหลังเวดีรู้สึกยังไงบ้างดีใจครับเพราะว่าเราได้ขโมยของน้องอย่างเดีเยวเราชอบตรงนี้เป็นมิตรเราเล่นครับก็ดีใจครับเพราะว่าผมต้องบอกว่าการไปแฟนมีทแฟนมีทในในรอบปีนี้ค<ม>่อนข้างมันค่อนข้างกูฟิวคือแบบพูดแะ้รยังรู้สึก สิ่ดีใจเลยเพราะว่ามันเหมือนจากปีที่แล้วที่เราไปไปเมืองไปปากเกาไปฮ่องกงมันปัดมันยังไม่ได้ไม่ได้เต็มขนาดนั้นเราไปเราไปเวียดนามมันก็มีแฟนบที่ซัพพอร์ตเราแต่ว่าในนาปีนี้คือมันประกาศโซ์เอาด้วยบวกกับมีเป็นแฟนที่แบบเราไม่เคยเจอด้วยอย่างเงี้ยครับเป็นแฟนจากประเทศจีนมาด้วยอย่างเงี้ยแฟนจากต่างประเทศแม้แต่กระทั่งแฟนจากกัมพูชาอะไรเงี้ยมันเลยรู้สึกว่าเฮ้ยมัน เราโตขึ้นใหม่จริงๆแลวนะมีคนมารักมาซัพพอร์ตเรามากข mm ึ้นแล้วนะมันเลยทำให้เราแบบมีแรงในการที hmm. mm ่จะไปทํางานอื่นๆต่อเลยอย่างนี้อย่างนี้พอไปดูแล้วเขก็ถือว่าเดี่ยวแล้วเราีกินตัวยังไงบ้างก็คะถือคือเราเดี่ยวใช่ไหมครับก็ก็ไม่ได้เตรียมอะไรไปเลยครับเตรียมแบบไปเจอแฟนคลับอีกเดียวเลยแบบอยากจะสเปนธทางขอแฟนคลับให้ได้มากที่สุดอยากดูว่าเฮ้ยเขาเห็นเราอ่ะในมุมมองของเขาอ่ะ เราเขาเห็นเราเป็นยังไงบ้างอะไรอย่างเง<ม>ี้ยเพราะว่าเราเองเราคุ้นที่กับโซเชียลเราคุ้นที่กับแฟนคลับไทยเนาะเพราะว่าเราค่อนข้างสอดส่องชีวิตแฟนคลับไทยแต่ว,ว่าแฟนคลับจีนเราสอดส่องชีวิตเขาค่อนข้างยากนิดนึงเพราะว่าเรายังไม่คุ้นชินกับโซเชียลเขาแต่ผมขอเวลาอีกไม่นานแน่นอนผมจะแบบว่าช้ำชองแน่นอนถ้าอูเห็นที่น้องโพสใช่ไหมเรื่องที่แฟนคลับนิู่ือต้องสนามบินครับเป็นยังไงบ้างเราได้คุยกับน้องเป็นยังไงบ้างอุ้ยจริงจริงอยู่หลังจากนั้นมาอยู่ในเหตุการณ์ตลอดอะไรอย่างเงี้ยครับคือหลังจากนั้้นนดวยะครับ แม้แต่กระทั่งตอนที่กาดยังไม่รู้ซือเราไม่ได้ออกมาปกป้องพูดในอีกมุมมองนึงแล้วกันเนาะจากจากคนที่ทํางานนะครับเขาเองก็ไม่เคยเจอเราเราเองก็ไม่เคยเจอเขาอะไระยาเงี้ยผมว่าจุดประสงค์กคือการทํางานแต่ละครับจุดประสงค์น้องเองน้องก็น้องก็เป็นคนไม่รู้ด้วยน้องก็แล้วต่างคนต่างแบบพอพอมันพอมันเกิดเหตุการณ์ขึ้นไปแล้วต่างคนก็ไม่ไม่ได้ตั้งใจอะไรอย่างเงี้ยผมว่าและอย่างนึงพิกาดอ่ะเขาก็มาหลังชนะ้เขาก็ดูแลเราอย่างดีแล้วก็ห็นมันมีออกมาขอโทษด้วยสุดท้ายแล้วมันคือการทํางานด้วยกัน่วา ผมพูดตรงแบบแบบไม่ได้มีฟิลเตอร์หรือไม่ได้อยากปกป้องหรืออะไรเลยผมว่าเขาไม่มีเจตนาจริงเพราะว่าเขาเองก็ไม่ได้ตั้งใจอ่ะมันคือช่วงแบบอึ๊บฮักซึะมุนแบบเฮ้ยเร่งรีบเฮ้ยจับไปแล้วเฮ้ยยังไงเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรอย่างเงี้ยมากกว่ามันก็แค่แป๊บเดียวในช่วงเวลาแค่ช่วงเที่ยงคีละดีเพราะว่าเพราะว่าจริงๆแล้วถ้าสมมติว่าไอพูดพูดจริงๆถ้าเขาจะสฉลิโอกาสผมว่าเขามีเวลาให้สฉลิมโอกาสคนนี้เยอะเขาก็อยู่ตัวติดกับเราเขาองดูแลเราครับผมแบบไม่ต้องห่วงแน่นอนถ้าเขาแบบถ้ามีคนมาส่กามันนาปลออดภัยยู่แล้ว ซีรีส์สุดท้ายแล้วเป็นไงบ้างมีเจอหลายคนแบบว่าพี่เลยได้ใบอนุญาตนี่เปงเไงขาเป็นนี่เนนิยายนอสเป็นนียจะอ๋อนี่ไงซ้อมแล้วได้เล่นในในละครแล้วใช่ครับไม่น่าเชื่อโอ้ไม่น่าเชื่อด้วยครับเอาปืนนั่นปืนเหรอเน็บเน็บเน็บไวเรียบร้อยแล้วครับโอเคก็คือเป็นเป็นเป็นซีรีส์ที่ได้คอนเซ็ปต์มาแล้วนะครับก็เป็นเกี่ยวกับบริการกับ คุณหนูนะฮะแต่ว่าเดี๋ยวส่วนเนื้อเรื่องมันจะเข้มข้นมากหน่อยแค่ไหนตอนนี้อยู่ระหว่างพัฒนาครับพวกเราเองก็กําลังบ๊วยกับตัวคาแรคเตอร์ด้วยตัวบทซีรีส์เองก็กําลังปรับเปลี่ยนไปเรื่อยๆด้วยแต่ก็นี้คือเห็นได้ยินเขาก็ซิบมาเขาบอกว่าเรื่องใหญ่กว่าเดิเมแน่ <ๆ S 2> นอนก็คือจากผู้ชายร้อยปีเนี่ยมาเป็นบริการมันตาตกันเยอะไหมน่าจะเป็นผมว่าเปลี่ยนไปเยอะนะด้วยคาแรคเตอร์ด้วยแต่ว่าคาแรคเตอร์เนี่ยเปลี่ยนไปแน่นอน คือในสเรื่องอะไม่ซ้ำกันแน่นอนตัวออรรถเองก็จะได้เห็นอะไรใหม่ๆที่ทุกคนเห็นไปล้วก็เป็นสมโภคอะไรแต่ว่าก็อาจจะเปลี่ยนอีกตัวต้าอูเองก็อาจจะเปลี่ยนอีกอาจจะกลับไปไว้ผมสั้นก็ได้หรืออาจจะเป็นเป็นบริการผมยาวแบบพี่โป่งก็ได้หรือเล็กไปเอาเรื่องนี้ก็คือถ่าเป็นมีสักเปียมาทำไมไม่ผมอันนั้นไม่แน่ครับมันเกเป็นฟิลแบบว่าสัปเปียมาแล้วก็ อันนั้นมันดูบู๊ไปนะครับต้องปุ๊บปิ้งนะปบยังอยู่ในระหว่างพัฒนานะครับแต่ว่าถ้าไว้ถ้าสมมติมันมันมันไว้มันไว้ยาวเราก็มีโอกาสแบบว่าอุ้ยเดือดแชมพูเข้าเข้าอ่เข้าดีกว่าเพราะผมเริ่มขันแล้วเออผมเริ่มยาวแล้วสุดท้ายแล้วมีอะไรขายงานบ้างมมั้ยก็ฝากฝากด้วยนะครับผมก็เดือนหน้านะครับทุกคนซิงเกิลผมจะออกแล้วในที่สุดต้าอู๋ได้กลับมาเป็นนักร้องแล้วนะฮะนาทีไม่ซ้ำกันสักเรื่องเลยใช่ครับ ากด้วยนะครับเดือนหน้าซิงเกิลผมจะออกแล้วนะครับทุกคนผมฝากพี่ๆช่วยเต้นให้ผมด้วยนะครับไม่เอางี้พี่ๆไม่ไม่ต้องช่วยอะไรก็ได้ช่วยเต้นนะฮะนะเกือบเต้นไปแล้วด้วยเมื่อกี้เป็นแนวแบบออกมาเต้นเลยเพลงนี้มันเลยไม่่คนละคนเลยคนละคนไม่ใช่ยนรอบคนละคนไม่แบบเป็นเพลงแนวแบบเต้นเลยแดนเลยใช่ครับก็เอาเป็นว่าสะใจุิศนันดอนอ่ามันเกือบจะหลุดสปอยหลายรอบแล้วแล้วก็วันที่28พฤศจิกายนครับ 404ชุดถือนี้รันดันลันต้าอู่แบบเสียฟอร์มทุกอย่างเพื่อเรื่องนี้มันสะใจคุณแน,น่นอนความหล่อความเท่ที่สะสมมาผมทิ้งไปเพื่อสิ่งนี้เลยครับที่ผ่านมาคือขายเท่มัตลอดผมก็พยายามขายเท้มาตลอด <c oughs> บันดันกลับมาล่องตัวเองสเสมอจัอออบน้าก่อนจ้าเดี๋ยวตัึงเครับ กรโสต้องลงมือหมดนซ้ายายนตาอูตาอูอ้าวตาอูตาอูอ้าวไม่หมดเลยไหมจ้าไม่ใชยจ้าสเปียกใล้ตัวนะตันีพันนิดด้วยซ้ำอันนงโอเคค่ะ